สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Redmi Pad สอง นะครับ ก็เป็นแท็บเล็ตที่สเปคดี ราคาประหยัด แบตอึด จอสวย ภาพคมชัด สองจุดห้า เค และทัชลื่นมากๆ และถ้าหากว่าใครเน้นในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงนะ รุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้ดีมากครับ เพราะให้ลำโพงมาใช้งานถึง สี่ ตัว เสียงกระหึ่มมากๆ แถมยังรองรับระบบเสียงของ Dolby Atmos อีกต่างหากนะครับ และถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับ Redmi Pad สอง นะ เดี๋ยววันนี้มารับชมรีวิวกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปเนี่ยเหมือนเดิมเลยครับ ผมต้องฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยละกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะขอบพระคุณมากๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมรีวิวกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่โปรโมชั่นเปิดตัวของเจ้าตัว Redmi Pad สอง กันหน่อยครับสำหรับ Redmi Pad สอง เนี่ยเปิดตัวราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ราคานี้จะเป็นตัว แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ซึ่งถ้าหากว่าใครสั่งซื้อสินค้าจากร้าน Xiaomi Thailand Store นะครับ จะมีโปรโมชั่นของแถมเป็นตัว Power Bank Xiaomi ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ Power Bank หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับรองได้เลยว่าของแถมได้ทุกออเดอร์อย่างแน่นอนครับ ส่วนสีที่ไม่วางจำหน่ายนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สอง สีด้วยกันนะครับ สีแรกก็คือสี Graphite Grey นั่นเองนะครับ ก็คือสีที่ผมได้มารีวิวนะ ส่วนสีที่สองเนี่ยจะเป็นสี Mint Green ครับ ซึ่งวัสดุตัวเครื่องเนี่ยเป็นงานโลหะ unibody นะ ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีความคงทนและแข็งแรงมากๆเลยครับ ส่วนในเรื่องของความบางเพียงแค่ เจ็ดจุดสามหก มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ ส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ กรัมครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ทุกคนเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยว่างเปล่านะ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยมีลำโพงตัวที่หนึ่งและลำโพงตัวที่สองนะครับ แล้วก็จะมีช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะ ตามมาด้วยช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นะครับ ด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยจะมีถาดใส่ memory card นะครับ หรือว่าช่องใส่เมมนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีไมค์สนทนานะ ตามมาด้วยปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยมีปุ่ม power นะครับ แล้วก็จะมีตัวลำโพงตัวที่สามและตัวที่สี่นะครับ เห็นตัวหนังสือข้างๆไหมเขียนว่า Dolby Atmos นะครับ ก็คือมีระบบเสียงของ Dolby Atmos มาให้คุณใช้งานด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ขออนุญาตเริ่มจากเรื่องของหน้าจอก่อนก็แล้วกันนะครับ รุ่นนี้หน้าจอเนี่ยดีไซน์เป็นแบบจอสมมาตรนะครับ ทุกคนก็คือขอบของหน้าจอเนี่ยเท่ากันทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ส่วนแผงของหน้าจอนะครับได้เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ มาพร้อมขนาดหน้าจอที่ใหญ่มากเลยนะ อยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ดูคอนเทนต์เนี่ยชัดเต็มตาอย่างแน่นอน ส่วนความละเอียดของหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้สูงถึง ส สองจุดห้า เค เลยนะ ต้องบอกว่าเป็นจอที่ภาพคมชัดมากๆนะครับ Resolution ของหน้าจออยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ สีสันของหน้าจอเนี่ยบอกได้เลยว่าดีมากครับ สว่างสดใสดีเลยทีเดียว ส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอให้มาที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พี พี ไอ นะครับ ในส่วนของการดู Netflix เนี่ยดูได้ที่ความละเอียด แอล หนึ่ง นะ หรือว่า Full เอช ดี นั่นเองนะครับ สามารถแสดงสีสันหน้าจอได้ถึง หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านสีกันเลยทีเดียวนะครับ และหน้าจอของรุ่นเนี้ยก็ยังได้รับการรับรองจาก ที ยู วี Rheinland ว่ากรองแสงสีฟ้าได้น้อยกว่า สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะ ช่วยถนอมสายตาเวลาเล่นตอนกลางคืนได้ดีมากๆ ส่วนความสว่างของหน้าจอนะครับ ได้มาสูงสุดอยู่ที่ หกร้อย นิตเลยนะครับ มากที่สุดในเรทราคาเดียวกันแล้วนะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าอย่างตัว Redmi Pad ตัวแรกเพียงแค่ สี่ร้อย นิตเท่านั้นเองนะครับ และยังสามารถรีแสงแบบ ดี ซี Dimming ได้อีกต่างหากนะ ส่วน Refresh Rate ของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับไถฟีดข่าวลื่นมากๆ และในส่วนของ multi-touch เนี่ยรุ่นนี้สูงสุดอยู่ที่ สิบ จุดนะ ตอบโจทย์สำหรับสายเล่นเกมได้เป็นอย่างดีเลยครับ ส่วนใครที่ซื้อไปฝากปู่ย่าตายายนะครับ กลัวว่าท่านจะมองตัวหนังสือไม่เห็นเนี่ย ไม่ต้องกังวลใจนะครับ เพราะรุ่นนี้สามารถปรับตัวหนังสือได้สูงสุดถึง หก ระดับเลยครับ และยังสามารถปรับความหนาตัวหนังสือได้ด้วย รับรองได้เลยว่าท่านจะมองเห็นตัวหนังสือต่างๆ ไอคอนต่างๆ ได้อย่างชัดเจนเลยครับ และรุ่นนี้ยังมีโหมดการอ่านไม้ใช้งานด้วยนะ ซึ่งสามารถปรับอุณหภูมิของสีหน้าจอได้ด้วยนะครับ และสามารถปรับพื้นผิวได้ หรือจะปรับให้เป็นโทนสีขาวดำก็เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เน้นอ่าน อีบุ๊กนะ และยังมีโหมดมืดมาให้ใช้งานเหมือนเดิมครับ ในส่วนของการโคลนแอปเนี่ยรุ่นนี้ก็สามารถโคลนได้หลายแอปมากๆนะ ไม่จำกัดแค่ สอง แอปเท่านั้นนะครับ ซึ่งแอปไหนที่มันรองรับเนี่ยมันก็จะขึ้นรายชื่อมาแบบนี้เลยครับ และหน้าจอของรุ่นเนี่ยก็ยังรองรับปากกา stylus ได้อีกต่างหากนะ จะวาดรูปหรือระบายสีหรือจดบันทึกก็สามารถทำได้นะครับ แต่อาจจะมีข้อจำกัดนิดหน่อยก็คือไม่สามารถวางมือบนหน้าจอระหว่างการเขียนได้นะ และรุ่นนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับคีย์บอร์ดไร้สายและเมาส์ไร้สายได้ด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยได้ feeling เหมือนกันกับการใช้โน้ตบุ๊กหรือคอม พี ซี แบบตั้งโต๊ะเลยนะครับ จะพิมพ์งานหรือ search หาข้อมูลสามารถกดที่แป้นบนตัวคีย์บอร์ดได้เลยครับ และในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยถือว่าได้มาดีกว่าเดิมนะ เพราะ Redmi Pad สอง มาพร้อมความจุ เก้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะ ถ้าเราไปเทียบกับรุ่นเก่าอย่างตัว Redmi Pad ตัวแรก รุ่นนั้นแบตเพียงแค่ แปดพัน มิลลิแอมป์เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรุ่นใหม่สามารถใช้งานได้ยาวนานกว่าเดิมครับ ในส่วนของ ซี พี ยู นะครับถือว่าได้เป็นชิปเซตตัวแรงที่สุดในบรรดาชิปเซต สี่จี กันเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ MediaTek Helio จี หนึ่งร้อย นะครับ เป็นชิปเซตตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ ชิปเซตขนาดเพียงแค่ หก นาโนเมตรเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งชิปเซตเนี่ยได้เป็นตัวเดียวกันกับตัว Redmi Note สิบสี่ Pro กันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยได้เป็นตัว Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง นะครับ ซึ่งผมเองได้ test ประสิทธิภาพของคะแนน AnTuTu มาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับ คะแนนรวมอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบหก คะแนนนะครับ ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงมากๆ และด้วยความที่ชิปเซ็ตแรงนะครับ การใช้งานทั่วๆไปเนี่ยมันทำได้อย่างลื่นไหลเลยครับ เวลาดูหนังฟังเพลงเปิดแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมันทำได้อย่างรวดเร็วเลยนะ ไม่ช้าไม่หน่วงอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนใครที่ในเรื่องของการเล่นเกมนะ ชิปเซ็ตตัวนี้สามารถปรับกราฟิกระดับกลางได้ในบางเกมนะครับ แต่ถ้าบอกว่าจะให้ผมแนะนำนะ ถ้าใครต้องการเล่นเกมแบบลื่นๆเนี่ยแนะนำว่าปรับกราฟิกแบบต่ำสุดจะเล่นได้ลื่นมากๆนะครับอ่ะมาดูกันที่การ test เกมกันหน่อย ซึ่งเกมแรกเนี่ยจะเป็นเกม Free Fire นะ กราฟิกอยู่ที่ราบลื่นนะครับ ระดับ frame rate เนี่ยอยู่ที่ขั้นสูงนะ ซึ่งจากการที่ลองเล่นมานะครับ ผมว่าการปรับกราฟิกแบบนี้เหมาะกับตัว ซี พี ยู เลย เล่นได้ลื่นมากๆนะครับ ผมว่าตัวชิป Helio จี หนึ่งร้อย เนี่ยมันตอบโจทย์สำหรับคนที่เน้นเล่นเกมได้เป็นอย่างดีเลย ซึ่งถือว่าเป็นชิปเซ็ต สี่จี ที่แรงมากๆเลยนะ และที่ผมรู้สึกว่าการที่เอาแท็บเล็ตมาเล่นเกมเนี่ยมันค่อนข้างได้เปรียบมือถือพอสมควรเลยนะ โดยเฉพาะเกมที่เกี่ยวกับการยิงปืน ยิ่งเวลาเล็งเป้าล็อกเป้าศัตรูเนี่ยพอจอมันใหญ่มันก็เล็งได้ง่าย เห็นศัตรูได้ใกล้กว่าเดิม ยิ่งถ้าใครได้ปืนดีๆ ซูมได้เยอะๆเนี่ยคือมันแอบโกงอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนข้อเสียอาจจะมีนิดหน่อยนะ คือมันอาจจะเล่นเป็นเวลานานไม่ได้นะครับ เพราะอาจจะเมื่อยมือนั่นเอง วิธีแก้ไขก็คือหาที่ตั้งโทรศัพท์มาวางแท็บเล็ตไว้ เพื่อช่วยรับน้ำหนักแบบในคลิป เพียงเท่านี้ก็สามารถเล่นเกมยาวๆได้แล้วครับ ซึ่งถ้าเทียบคะแนนความลื่นนะ เต็ม สิบ เนี่ยผมให้ไป แปด คะแนนเลยครับ ส่วนเกมที่ สอง จะเป็นเกม พับจี นะครับทุกคนกราฟิกอยู่ที่ลื่นไหลนะ frame rate เนี่ยอยู่ที่ Ultra นะครับสำหรับ Redmi Pad สอง เนี่ยจะไม่มีตัว gyroscope มาใช้งานนะครับ การบังคับทิศทางการยิงเนี่ยจะต้องใช้มือบังคับอย่างเดียวนะ ส่วนในเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกม ผมว่าการปรับกราฟิกแบบนี้เล่นได้ลื่นอยู่นะ ความลื่นเนี่ยประมาณเดียวกันกับเกม Free Fire เลยครับและยังคงเหมือนเดิมครับ เวลาซูมเป้าจากระยะไกลๆเนี่ยเห็นได้ชัดกว่าการใช้มือถือเล่นเยอะเลย แอบโกงอีกแล้วนะเนี่ย เวลาหมุนตัวหันซ้ายหันขวา ภาพดูไหลลื่นดีไม่มีกระตุก ส่วนอาการ lag แบบหนักๆระหว่างการเล่นเกม เท่าที่ลองเล่นมาก็ยังไม่เจอแต่อย่างใดนะครับ ส่วน feeling การ touch ของจออยู่ในระดับกลางๆนะครับทำได้ดีตาม rate ราคานะ ถ้าเทียบคะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม สิบ ผมให้ไป แปด คะแนนเลยครับ เกมสุดท้ายจะเป็นเกม อาร์ โอ วี นะครับทุกคนกราฟิกต่างๆเนี่ยผมปรับสุดได้ตามนี้เลยครับสำหรับเกมนี้แล้วเนี่ยถือว่าเล่นได้ลื่นอยู่นะ ใครเน้นเล่นเกม อาร์ โอ วี เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ โดยที่ช่วงเข้าตี fight ใหญ่ๆ ช่วงปล่อย skill พร้อมกันหลายๆคนเนี่ย frame rate ร่วงลงมาต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหกถึงห้าสิบห้า ประมาณนี้นะครับ โดยที่ช่วงลงมา สี่สิบหก เนี่ยมันแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะ แล้วมันก็จะดีดขึ้นไปนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าาสิบห้า ประมาณนี้นะ แต่ถ้าบอกว่าเป็นไฟเล็กๆนะครับ frame rate เนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกถึงหกสิบ ด้วยภาพรวมนะสำหรับเกมเนี่ยถือว่าเล่นได้สบายๆเลยครับ ไม่หัวร้อนอย่างแน่นอน และอย่างที่ผมรู้สึกประทับใจก็คือการควบคุมความร้อนนั่นเองนะครับทำได้ดีมากเล่นมาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยตัวเครื่องแค่อุ่นๆเท่านั้นเองนะครับถ้าเทียบคะแนนความลื่นเนี่ยเต็ม สิบ ผมให้ไป แปดจุดห้า คะแนนเลยครับ มาดูกันที่เรื่องของแรมกับรอมกันบ้างนะครับทุกคนเครื่องที่ผมได้มารีวิวมาพร้อมกับแรมหกกิกนะครับสามารถขยายแรมเพิ่มเติมได้อีกหกกิกนะเท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของแรมเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สิบสอง กิกกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของรอมเนี่ยให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับส่วนของแรมเนี่ยจะเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะในส่วนของรอมเนี่ยเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง นะครับซึ่งผมเองได้ test ประสิทธิภาพในการอ่านเขียนของรอมมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับประสิทธิภาพในการอ่านอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด เมกต่อวินาทีนะส่วนประสิทธิภาพในการเขียนเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เมกต่อวินาทีนะครับรองรับ micro เอส ดี card ได้สูงสุดอยู่ที่ สอง เทราไบต์ครับมาถึงเรื่องงานลำโพงกันแล้วนะครับทุกคนนะต้องบอกว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงได้ดีมากๆมาพร้อมกับลำโพงถึง สี่ ตัว สี่ ทิศทางระบบเสียงนี่คือ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียวนะครับรุ่นนี้รองรับระบบเสียงของ Dolby Atmos ได้อีกต่างหากนะและยังรองรับของระบบเสียงของ Xiaomi ได้อีกด้วยครับต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ลำโพงเสียงกระหึ่มมากๆเปรียบเสมือนมีโรงหนังส่วนตัวกันเลยทีเดียวนะครับและรุ่นนี้เรายังสามารถเลือกโหมดต่างๆได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดร็อกโหมดแจ๊สป๊อปคลาสสิกและโหมดอื่นๆอีกเพียบเลยและสามารถปรับแบบ Equalizer ได้อีกต่างหากนะครับใครที่เน้นฟังเพลงนะบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังนะครับเสียงเบสได้ยินชัดเจนดีมากๆต้องขออนุญาตช่อง The Boss Radio ด้วยละกันนะครับยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปเดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
บุษบาตาคมวายผมยาว เริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม้ปอง ใครใครก็อยากจะลิ้มลอง บุษบาสวดสองสวยเกินใคร หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอ สองคือเพ้อเวลาห่างกัน สามคิดถึงเธอทุกวัน เพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้ สี่คืออยากสบตา แล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉันคนนี้ เธอต้องบอกวิธี ให้ทำใจ
ในส่วนของเวอร์ชัน Android เนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android สิบห้า นะครับ แล้วก็มีการครอบทับด้วย Xiaomi Hyper โอ เอส เวอร์ชันสอง นะครับ Wi-Fi เนี่ยรองรับได้ สอง ความถี่นะ ก็คือ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันครับ มาถึงเรื่องกล้องถ่ายรูปกันแล้วนะครับทุกคนรุ่นนี้กล้องหน้าได้ความละเอียดมาที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยได้ความละเอียดมาเท่ากันเลย นั่นก็คือ แปด ล้านพิกเซล ซึ่งก็ต้องบอกว่าช่วงหลังมาเนี่ยแท็บเล็ตนะฮะการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ยทำได้ดีกว่าสมัยก่อนเยอะเลยนะ อย่างเช่นเจ้าตัว Redmi Pad สอง นะครับ ถ่ายรูปทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยได้ดีมาก ภาพชัดสีสดสีสว่าง ส่วนในเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยก็ถ่ายได้ชัดเจนดีนะ ไม่มืดด้วย มาดูกันที่การถ่ายรูปกันก่อนเลยครับ อยู่เรื่องของกล้องหน้าเนี่ยผมว่าถ่ายได้ดีกว่ารุ่นเดิมอย่างตัว Redmi Pad ตัวแรกเลยนะ skin tone เนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันสวยกว่าเดิมนะครับ และยังสามารถปรับความเนียนของผิว ปรับหน้าเรียว ปรับดวงตาได้ด้วย และยังมี เอช ดี อาร์ มาให้ใช้งานนะครับ ทำให้เวลาถ่ายกลางแจ้ง หรือว่าถ่ายย้อนแสงเนี่ยเห็นรายละเอียดต่างๆ ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยภาพรวมนะถือว่าถ่ายได้ใกล้เคียงกับมือถือในเรทราคาประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทเลยครับ มาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างนะ โดยภาพรวมเนี่ยถือว่าถ่ายได้ชัดเจนดีเลยครับ ภาพชัดสว่างถ่ายได้ดีทั้งกลางแจ้งและในที่แสงน้อย และยังมีโหมด Beauty และฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยมาให้ใช้งานด้วยครับ ส่วนงานวิดีโอเนี่ยถ้าเป็นวิดีโอกล้องหลังอาจได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ผมว่างานวิดีโอเนี่ยถ่ายได้ชัดมากนะ เกินความคาดหมายไปเยอะเลย ตอนแรกเนี่ยคิดว่าวิดีโอมันจะมืดมืดมัวมัวซะอีกนะครับกลับกลายเป็นว่าวิดีโอเนี่ยสีสันสว่างสดใสดีมาก แต่อาจจะเหมาะกับการยืนถ่ายอยู่กับที่มากกว่านะ เพราะถ้าเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยวิดีโอมีอาการสั่นอยู่เหมือนกันครับ ส่วนวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอาจได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะ วิดีโอชัดมาก ทำได้ใกล้เคียงกับวิดีโอกล้องหลังเลยครับ แต่มุมมองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กว้างมากนัก สีสันวิดีโอเนี่ยสว่างสดใสดีเลยครับ ไม่มืด มาดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องที่เขาแถมมาให้กันหน่อยนะครับ มาดูกันว่าเขาแถมอะไรมาให้เราบ้างนะครับ ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะ ซึ่งสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยจะรองรับสูงสุดอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะ ชิ้นต่อมาจะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับ ซึ่งเป็นพอร์ต Type C นะ และชิ้นต่อมาเนี่ยจะเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ ในส่วนของฟิล์มกันรอยนะครับ เขาไม่ได้แถมมาให้ภายในกล่องนะ และอยู่บนหน้าจอเนี่ยเขาก็ไม่ได้ติดแถมมาให้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครซื้อรุ่นนี้นะครับอาจจะต้องติดฟิล์มกันรอยเองนะครับ ในส่วนของราคานะครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่ารุ่นนี้เปิดตัวราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ราคานี้จะเป็นตัวแรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ตอบโจทย์ได้ครบทุกการใช้งานเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอสรุปให้ฟังหน่อยละกันนะครับ ว่าเจ้าตัว Redmi Pad สอง เนี่ยมันเหมาะกับการใช้งานแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นความคิดของผมนะ อย่างแรกเลยเนี่ยผมว่ามันเหมาะกับการดูหนังดูคอนเทนต์มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูผ่าน YouTube หรือว่าดูผ่าน Netflix เนี่ยตอบโจทย์ได้ดีมาก หนึ่งเลยก็คือหน้าจอเนี่ยมันมีขนาดใหญ่ สิบเอ็ด นิ้ว ทำให้เราดูคอนเทนต์เนี่ยชัดแบบเต็มตานะครับ สอง ก็คือในเรื่องของความละเอียดหน้าจอที่สูงถึง สองจุดห้าเค ภาพที่คุณรับชมเนี่ยมันคมชัดมากๆ แล้วก็ยังมีในเรื่องของงานลำโพงนะครับที่ได้ลำโพงมาใช้งานถึง สี่ ตัว รองรับระบบเสียงของ Dolby Atmos นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย feeling ทุกอย่างมันเหมาะกับการดูคอนเทนต์มากๆ เสียงลำโพงก็เสียงไพเราะ เสียงเบสก็คือเสียงแน่น ต่อมาก็คือในเรื่องของชิปเซตนะครับ ถือว่าได้ชิปเซตตัวแรงที่สุดในบรรดาชิปเซต สี่จี แล้ว ตัว MediaTek Helio จี หนึ่งร้อย เนี่ยมันสามารถตอบโจทย์สำหรับคนที่เน้นเรื่องของการเล่นเกมได้เป็นอย่างดีเลยครับ แต่ขอแนะนำว่าปรับแบบต่ำสุดนะ จะเล่นได้ลื่นมากๆ และถ้าหากว่าใครดูคลิปวิดีโอนี้จบนะครับ และสนใจสินค้านะ ทุกคนสามารถสั่งซื้อสินค้าภายในคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ อยู่ด้านล่างฝั่งซ้ายมือสุดของท่านผู้ชมนะครับ สั่งไปได้เลย สินค้าที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่รับชมแล้วก็ติดตาม สวัสดีครับ